ฮัลโหล วันนี้นะเราจะมาหุงข้าวกันนะคะ ด้วยหม้อหุงข้าวชาร์ปนะคะ เดี๋ยวข้าวที่เราจะหุงก็จะมี ตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็จะมี ข้าวกล้องนะคะ นี่ ซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้เป็นข้าวกข43นะคะ นิ่มนะคะ หุงอร่อยดีนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะผสมข้าว กล้องกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ อันนี้ก็สั่งซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะคะ นี่ เดี๋ยวจะมาหุงให้ดูกันนะคะ ด้วยหม้อหุงข้าวชาร์ปนะคะ การหุงข้าวนะคะ ก็ จะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ หุงอร่อยไม่อร่อยเนี่ยนะคะ การทำอาหารนะคะ ถ้าการหุงข้าวนี้เป็นการทำอาหารนะคะ ก็เป็นการทำอาหารที่นกทำอร่อยที่สุดแล้วนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ หม้อหุงข้าวชาร์ปนะคะ ก็จะมีปุ่มหุงข้าวสวย ข้าวต้มหรือว่าโจ๊ก ข้าวกล้องนะคะ หรือว่าข้าวผสม ข้าวเหนียว เราสามารถทำเค้กแล้วก็ขนมปังได้ด้วยนะคะ หรือจะตุ๋นอาหารเป็นระยะเวลานานๆก็ได้นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาหุงข้าว กล้องนะคะ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ผสมกัน นี่นะคะ เราก็ใส่ข้าวลงไปในหม้อนะคะ สัดส่วนก็ตามที่ชอบได้เลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าอยากจะ ผสมในสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หุงมากหุงน้อยก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เราจะหุง ประมาณ 5 ถ้วย โดยเราจะใช้ข้าวกล้องนะคะ ประมาณ 3 ถ้วยนะคะ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ อันนี้นะคะ ข้าวนี้ก็สั่งซื้อมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ อร่อยนะคะ หุงแล้วนุ่มค่ะ นี่นะคะ ไปซื้อตามกันได้นะคะ อันนี้จะมีข้าวขาวด้วย เป็นข้าวพันธุ์กข43นะคะ เขาเคลมว่ามีปริมาณน้ำตาลต่ำนะคะ แล้วก็พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไปซาวข้าวนะคะ นี่นะคะ เราก็จะซาวข้าวนะคะ ให้สะอาด แบบนี้นะคะ ก็ประมาณสัก 2-3 น้ำนะคะ ให้ข้าวสะอาด พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะไปใส่น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็จะได้หุงค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ น้ำสะอาดนะคะ ลงไป ก็ที่หม้อหุงข้าวจริงๆจะมีขีดให้ดูนะคะ ว่าควรจะใส่ น้ำเท่าไหร่ข้าวเท่าไหร่ แต่ว่า เรามีความชำนาญแล้วค่ะ เราไม่ต้อง ใช้ ขีดที่หม้อหุงข้าวนำให้นะคะ โดยเราใช้ฝ่ามือของเรานะคะ หุง น้ำมากน้ำน้อยนะคะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับข้าวด้วยนะคะ ว่าข้าวเก่าข้าวใหม่ หรือว่าข้าวอ่อนข้าวนิ่มข้าวแข็ง หรือว่าชอบกินข้าวแบบไหนนะคะ ก็ตามใจชอบเลยค่ะ ต้องใช้ประสบการณ์นะคะ มันเป็นศิลปะนะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะไป หุงกันค่ะ พอใส่ไปแล้วนะคะ เราก็ ปิดฝานะคะ ก็กดปุ่มที่เป็น ข้าวกล้องหรือข้าวผสมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็รอ ตอนนี้นะคะ เครื่องก็กำลังเซ็ตตัวว่ากำลังจะหุงข้าวให้เรานะคะ ถ้าเกิดเครื่องทำงานแล้วนะคะ จะมีรูปจานข้าวขึ้นที่ตรงนี้นะคะ เครื่องนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่หุงเราสามารถตั้งเวลาไว้ได้นะคะ โดยกดปุ่มนี้จะตั้งที่อีก1ชั่วโมง 2ชั่วโมง หรือ3ชั่วโมง 4ชั่วโมง 5ชั่วโมง ก็ได้นะคะ ให้ข้าวสุกตอนที่เวลาตามเวลาที่เราตั้งเอาไว้ เราก็เก็บข้าวนะคะ นี่นะคะจำไปซื้อกันได้นะคะ นี่ ซื้อผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ใน Facebook หรืออะไรก็จะมีเพจอยู่นะคะ ไรซ์เบอร์รี่ เพราะว่าเรากินข้าวหลายชนิด มีข้าวญี่ปุ่นด้วย ก็เลยต้องใส่ถุงเอาไว้ นี่นะคะ กล่องเก็บข้าวของเรา นี่นะคะ หลังจากหุงเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 65 นาทีนะคะ แล้วก็เครื่องก็จะไปที่ปุ่มอุ่นโดยอัตโนมัตินะคะ เราก็รอสักแป๊บหนึ่งให้ข้าวระอุนะคะ แล้วก็จะได้ข้าวแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ หอมฟุ้งทั่วบ้านเลยนะคะ เราจะลองตักให้ดูกันนะคะ นิ่มกำลังพอดีค่ะ น่ารับประทานเป็นที่สุดเลยนะคะ ตัวหม้อนะคะก็ถอดไปล้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็สามารถถอดออกไปล้างทำความสะอาดได้นะคะ นี่เอาไปล้างทั้งสองตัวเลยค่ะ